ก็หอมปากหอมคอแต่ว่าสุดท้ายละคำถามสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายละคืออยากรู้สเปค ของกามินแล้วก็แน็กถ้าเอาแบบในอุดมคติแล้วอะสเปคเขาเป็นยังไงขอเริ่มที่กามินก่อน
가민님 이상형이 어떻게 되는지.
아, <laughs>
คงตอบอย่างอื่นไม่ได้แล้วเหรอครับ <laughs> กดดันกันขนาดนี้
รอฟังรอฟังนะคุณชาลี
어, 찰리랑 가까워요. 찰리랑 가까운데 제가 아직 찰리를 지금 파악하고 있는 중이라서 찰리 좀 자상하고 찰리처럼 자상하고 좀 sweet하고 이런 부분이 좀 좋은 것 같아요.
ใกล้เคียงกับพี่แน็กเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังเรียนรู้พี่แน็กไป แล้วก็แบบใจดีแบบพี่แน็กหล่อแบบพี่แน็กเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ
โอ้ยเสียงคุณเปลี่ยนนะ
ขอบพระคุณมากครับผม
คุณเปลี่ยนโทนนะ
ใช่ฮะ ขอบพระคุณมากครับ
ตาคุณแล้วสเปคคุณ type คุณเนี่ยต้องเป็นยังไง
กามินครับ
สั้นๆ ง่าย
ลองผมตอบแตงโมดิ หยอกหยอกหยอก กามินกามิน
ๆ เออผมอ่ะคิดว่าคนที่ต้องเป็นแบบสาวในสเปคคุณอ่ะตอนแรกผมคิดเอาเองผมไม่รู้ผมคิดว่าต้องแบบพูดภาษาจีนได้
Chinese girl?
อ่ะล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวบ้านแตกไม่เอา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 ลืม